เดี๋ยวดิ มันยิ้มไหมวะ อันนี้อ่ะ อันนี้อันหนึ่งอ่ะ
แล้วมันลองได้เหรอ ลองแล้วไม่ซื้อนะ
ซื้อสิ อ่ะน้ำ
หนา เออลงมาดิ
น้ำรถใส่คู่กัน
แต่กับกู
เฮ้ย อันนี้ที่ซื้อใช่ป่ะ อันนี้อันหนึ่ง
เจบัตรเอซี
แต่อันนี้ก็ขำนะเจน
เอาติดไปเถอะ
อันนี้
เอานี้แหละ
อ่ะ
แน่
ด้านนี้เนาะ
อันนี้ อันนี้
มีปากด้วยเหรอ
เอาเนี่ยแค่ปาก
ผมใส่ไง
หัวใหญ่อีก
ดึงมาเลย
อันนี้เขาใส่เอง
เป็นคน เดี๋ยวดิ มันยิ้มไหมวะ อันนี้อ่ะ อันนี้อันหนึ่งอ่ะ
แล้วมันลองได้เหรอ ลองแล้วไม่ซื้อนะ
ซื้อสิ อ่ะน้ำ
หนา เออลงมาดิ
น้ำรถใส่คู่กัน
แต่กับกู
เฮ้ย อันนี้ที่ซื้อใช่ป่ะ อันนี้อันหนึ่ง
เจบัตรเอซี
แต่อันนี้ก็ขำนะเจน
เอาติดไปเถอะ
อันนี้
เอานี้แหละ
อ่ะ
แน่
ด้านนี้เนาะ
อันนี้ อันนี้
มีปากด้วยเหรอ
เอาเนี่ยแค่ปาก
ผมใส่ไง
หัวใหญ่อีก
ดึงมาเลย
อันนี้เขาใส่เอง
เป็นคน เดี๋ยวดิ มันยิ้มไหมวะ อันนี้อ่ะ อันนี้อันหนึ่งอ่ะ
แล้วมันลองได้เหรอ ลองแล้วไม่ซื้อนะ
ซื้อสิ อ่ะน้ำ
หนา เออลงมาดิ
น้ำแล้วใส่คู่กัน
ใส่กับกู
<laughs> เฮ้ย อันนี้ที่ซื้อใช่ป่ะ <laughs> อันนี้อันหนึ่ง
โอเคบัตรไม่ฟรี
แต่อันนี้ก็ขำนะ